สวัสดีค่ะป้าชื่อเล่นชื่อน้อยนะคะชื่อจริงนางสาวดวงใจ มาลีเดชนะคะเกิดที่บ้านมะขามหลวงอำเภอสัมปะตองจังหวัดเชียงใหม่โดยกำเนิดเริ่มต้นการศึกษาก็จบป สี่ ถึงป เจ็ด ก็อยู่โรงเรียนแถวบ้านนะมัธยมม หนึ่ง ถึงม สาม ก็จบโรงเรียนสัมปะตองวิทยาคมแล้วก็ปวชก็มาเรียนต่อปวชเกี่ยวกับพาณิชยการที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อปวสที่เทคโนเมื่อก่อนเขาเรียกว่าเทคโนตีนดอยเนาะราชมงคลล้านนาทุกวันนี้เนาะแล้วหลังจากนั้นก็เรียนจบปวสก็ทำงานแล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนต่อจนจบปริญญาตรีที่ราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ คือตอนที่จบปวสปีสองเจ็ดนะคะจบบัญชีมาพอดีว่างงานได้สักสามเดือนมีญาติเขาทำงานที่คณะอื่นเนี่ยเขามาบอกว่าสนใจมาอยู่คณะวิจิตรศิลป์ไหมกำลังเปิดใหม่ปีสองเจ็ดคณะวิจิตรศิลป์เปิดสองหกยังไม่มีเจ้าหน้าที่การเงินเขาก็เลยแนะนำมาสมัครก็มาสอบสัมภาษณ์สอบสัมภาษณ์โดยอาจารย์สวัสดิ์นี่เป็นเลขานุการคนแรกของคณะวิจิตรศิลป์แกก็ย้ายมาจากคณะพยาบาลแกก็รับเราเข้ามาสัมภาษณ์แล้วเราก็ได้เป็นเจ้าหน้าที่การเงินรุ่นแรกตอนนั้นยังเป็นลูกจ้างอยู่ยังไม่ได้บรรจุคือท่านนับตั้งแต่ตอนที่ยังไม่บรรจุคือสองเจ็ดจนถึงสามสองนะครับยังทำงานที่คณะวิจิตรศิลป์อยู่ แล้วพอดีมันยังไม่มีตำแหน่งเลยก็เลยลองไปสอบกพสอบกพติดปีสามสองก็ลาออกจากคณะวิจิตรศิลป์ไปอยู่แม่ฮ่องสอนทำงานเป็นเจ้าหน้าที่การเงินอยู่ที่แม่ฮ่องสอนอีกสามเกือบสามปีพอดีคณบดีคืออาจารย์อานันต์เขาบอกว่าเขาชอบการทำงานของป้าเขาเลยว่าถ้าเกิดมีตำแหน่งสนใจจะมาทำงานไหมก็เลยขอย้ายย้ายข้ามข้ามกระทรวงมาเลยจากกระทรวงมหาดไทยมาอยู่วงมหาลัยก็เริ่มต้นบรรจุเป็นข้าราชการมาวันแรกตึกนี้เปิดพอดีนะครับตึกคณะวิจิตรศิลป์เปิดประมาณสามสิบแปดปี ป้าเนี่ยจบการเงินมาก็จริงแต่ทีนี้ตอนนั้นคณะวิจิตรศิลป์เนี่ยมันยังไม่มีเจ้าหน้าที่เยอะเนาะพิมพ์ดีทำฎีกาเบิกเงินอะไรทุกอย่างเราจะทำเองหมดเลยนะมีเจ้าหน้าที่การเงินมีพี่คนเดียวแล้วก็มีบุคคลอยู่คนหนึ่งพี่จุแล้วก็พี่ตุ๋มป้ามาพร้อมกันคือพี่ตุ๋มกับพี่ติ๋วคือมาทำงานพร้อมกันทีนี้ป้าก็ทำการเงินทำไปสักระยะหนึ่งก็ย้ายไปอยู่แม่ฮ่องสอนกลับมาก็มาเริ่มตำแหน่งใหม่เจ้าหน้าที่พิมพ์ดีตอนที่ทำงานวิจิตรศิลป์เนี่ยจะรู้จักอาจารย์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือตั้งแต่รุ่นหนึ่งเลยเพราะว่าเรามาเป็นรุ่นแรกรู้จักตั้งแต่อาจารย์ที่เป็นนักศึกษาวิจิตรศิลป์จนกระทั่งสอบบรรจุได้เป็นเป็นอาจารย์คณะวิจิตรศิลป์มีอาจารย์สุทธิศักดิ์อาจารย์อาจอาจารย์ลงคกรอาจารย์ตู่ทุกคนเกือบทุกคนที่จบวิจิตรศิลป์เนี่ยเราจะรู้จักหมดตอนทำงานนี่อาจารย์เขาก็จะขอให้เราเนี่ยพิมพ์งานเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับศิลปะเราทำให้เรามีความรู้เรื่องศิลปะ abstract เป็นยังไงพิมพ์ paint ปั้นเป็นยังไงสามมิติมั่งอะไรเงี้ยเราก็จะมีความรู้เราก็จะสะสมไปทีนี้เวลาต่างชาติมาหรือว่ามาติดต่อคณะวิจิตรศิลป์เนี่ยเราก็จะได้เราก็จะรู้เลยว่าคนนี้งานทางนี้งาน paint งานพิมพ์งานปั้นเนี่ยเราก็จะแนะนำให้คนที่สนใจงานศิลปะติดต่อกับศิลปินท่านนั้นอย่างงานภาพพิมพ์อย่างเงี้ยอาจารย์โดงหรืออาจารย์ประกรณ์พัฒน์อะไรเนี่ยค่ะเราก็จะแนะนำให้เขารู้จักผลงานของอาจารย์แล้วก็เขาก็จะมีความสนใจเขาจะติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ย ความภาคภูมิใจก็คือได้ทำงานกับน้องๆทุกคนแล้วก็ทำงานที่มันหลากหลายมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ได้ไปทำงานอยู่ที่หอศิลป์ตอนนั้นหอศิลป์นี่ก็จะได้ประสบการณ์กับศิลปินต่างชาติก็จะพอมีความรู้หน่อยเรื่องภาษาอังกฤษก็จะได้เจอศิลปินเยอะแยะเจอสลาเจอศิลปินที่ไม่ได้อยู่ในคณะเรามีประสบการณ์รู้จักการค้าการขายเงี้ยสมมติเราทำงานเสร็จเราก็ย้ายมากลับมาวิจิตรศิลป์ก็จะมีเด็กได้คุ้นเคยกับเด็กนักศึกษาที่สมัยเป็นนักศึกษาเขาก็จะมาคุ้นเคยกับเราว่าอยากหารายได้เงี้ยเขาก็ถามว่าพี่น้อยสนใจเรื่องแบบอะไรแบบงานศิลปะไหมเงี้ยหนูมีช่วยอุดหนุนหน่อยเราก็จะอุดหนุนแล้วเราก็เกิดไอเดียว่าเออเด็กแกทำเสื้อสวยนะเออเราน่าจะเอาแบบของเด็กนะมาทำเป็นสกรีนเสื้อเงี้ยแล้วก็เริ่มสะสมงานศิลปะของเด็กทุกรุ่นทุกรุ่นรุ่นเริ่มเก็บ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 ไว้แล้วก็ทยอยทยอยออกมาทำเป็นเสื้อไปขายถึงคนเดินก็ได้กำไรเล็กๆน้อยๆคือได้ขายได้เจอคนต่างชาติแล้วก็ได้เผยแพร่ผลงานของนักศึกษาคณะวิจิตรศิลป์เราก็จะบอกว่าเนี่ยผลงานนี้ของนักศึกษาคณะวิจิตรศิลป์คนเขาจะสนใจว่าผลงานทั้งหมดเนี่ยเป็นผลงานของเด็กคณะวิจิตรศิลป์เราก็จะมีชื่อเสียงต่อไปแล้วเขาจะชมว่าเด็กคณะวิจิตรศิลป์เราเนี่ยทำงานสวยมาก นะคะแล้วก็ประทับใจกับเจ้าหน้าที่ทุกคนคือเรารู้จักตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นหนึ่งมารู้จักกันหมดเนี่ยเขาก็จะเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างนั้นบางทีการทำงานนี่บางทีก็เปลี่ยนงานบ่อยบางทีมีเจ้าหน้าที่เราคลอดลูกเงี้ยเราคลอดลูกเราก็จะไปทำงานแทนทำงานแทนตั้งแต่ภาควิชามาสำนักงานใครคลอดลูกกี่คนป้าก็จะทำงานแทนหมดเลยทำให้เราได้ทำงานหลากหลายแต่บางทีไปทำงานในห้องเราก็ไม่ใช่ว่าจะระเบียบอะไรก็ไม่ใช่แม่นเนาะแต่ย้ายไปห้องการเงินอย่างเงี้ยมันก็ถูกบ้างผิดบ้างคือเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นคือเราก็พยายามเรียนรู้แต่บางครั้งมันก็มีความผิดพลาดหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ไม่ถูกใจในการทำงานแต่ว่าทุกคนน่ะน่ารักทุกคนน่ะเจ้าหน้าที่เราน่ารักทุกคนของเราผ่านมาตั้งแต่นักศึกษารุ่นแรกจนถึงเจ้าหน้าที่รุ่นปัจจุบันนี้จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างของคณะวิจิตรศิลป์แต่เจ้าหน้าที่เราเนี่ยจะรักจะกลมเกลียวกันนะคะ คืออย่างป้านี่คือป้าทำงานหลากหลายเนาะขอให้ตั้งใจทำงานป้ามาทำงานสองระบบคือเปลี่ยนหาตั้งแต่ยุคยุคก่อนสมาร์ทโฟนคือป้าผ่านมาหลายยุคแต่ว่าการทำงานก็คือหนึ่งตั้งใจทำงานแล้วก็ใฝ่หาความรู้อย่างเงี้ย สมมติว่าเราทำงานการเงินเนี่ยแต่ว่ามีคนมาติดต่อว่าจะขอติดต่ออาจารย์ท่านนี้อยากจะขอซื้องานหรือว่าอยากจะขอดูงานในแนวนี้เราก็ต้องมีความรู้ว่าอาจารย์ท่านนี้มีแนวไหนบางทีเราก็จะต้องมีทริคพิเศษคือแบบอาจจะต้องจำจำเบอร์โทรศัพท์ณเวลานั้นได้เลยอย่างเงี้ยว่าเบอร์โทรศัพท์ของคนนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะจำได้แล้วมันก็จะทำความรวดเร็วให้กับเราอย่างเงี้ยที่หลักๆก็คือตั้งใจทำงานเขาเอางานให้เราทำมาเราก็ต้องทำเพื่อจะได้ศึกษาความรู้เงี้ยป้าไปอยู่หอศิลป์เนี่ยก็คือเราได้ฝึกภาษาอังกฤษเพราะต่างชาติเยอะมากมาอยู่เป็นเจ้าที่พิมพ์ดีดก็จะได้รู้เรื่องงานเอกสารเรื่องงานศิลปะคืออะไรเราก็จะได้มีความรู้ที่หลากหลายเงี้ยคือให้ตั้งใจทำงานแล้วก็ขยันแล้วก็ใฝ่รู้ขอให้น้องๆทำงานมีความก้าวหน้าแล้วก็มีความสุขในการทำงานกับคณะวิจิตรศิลป์มีความเจริญในหน้าที่การงานสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและขอให้ทุกคนโชคดีทุกคน